สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ อย่างแรกนะ ต้องเช็คแสงสีเสียงมีเสียงไหมบางทีไม่มีเสียง นี่ก็เพิ่งรู้นะ ว่าคลิป ไม่รู้กี่วันแล้วเนี่ย เสียงเหมือนเงียบกริบ ไม่ได้มีเสียงดนตรีประกอบนะ แต่ก่อนจะมีเสียงดนตรีประกอบ แต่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 อะไรเงี้ยเออ อย่างนี้ไม่มีเลยนะ นี่ก็เพิ่งรู้เนี่ย ต้องไป เอาเสียงเก่ามานะมันเกิดปัญหาอุบัติเหตุ อะไรเกิดขึ้นนะ เซฟไว้นะ โอเคนะครับ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ ผ่าดาว นะ <laughs> ดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนสี่ ปีชวดตามปฏิทินโหร วันนี้นะ สามารถทำการมงคลได้ นะครับ เออ วันอาทิตย์บดีก็ถือว่า วันอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์บดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลในทิศทางที่ดี นะครับ ในดวงชะตาของคุณ นะ ก็ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะ นะจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านนะ จะได้ตรงกับ ในดวงชะตานะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน นะ สำหรับผู้ที่ฝันในคืนสิบเอ็ดค่ำ ฝันในคืนสิบเอ็ดค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับ แต่ต้องรอไปอีกหลายวันเลย นะ มาถึงใส่เสื้อผ้านะชุดใหม่ประจำในวัน อาทิตย์ นะครับ ชนะศัตรูนะเพราะฉะนั้นคุณใส่ชุดใหม่ในวันนี้ได้ ชนะศัตรู สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนนะตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับ นะ โอเคนะก็ไม่ต้องไปทาอะไรมากมายนะ เออนะนะต้องทาแต่งธรรมดาพอแล้ว ใช่ไหมจะได้มีเสน่ห์ไป หล่อสวยรวยเฟี้ยว <laughs> เออบางคนนะ มาดูดวงชะตากับอาจารย์นะบอก โอ๊ย มีปัญหาเรื่องความรักถูกแฟนทิ้งนะโถไม่อยากจะเชื่อเลยโกหกชัดๆนะบางคนโอ้โหสวยหยาดเยิ้มอย่างนางฟ้าหุ่นอย่างแอนเจลิน่าโจลลี่โอ้โห แหม ไม่อยากเชื่อเลยนะเออคนหน้าตาดีทั้งสวยทั้งหล่อก็มีเข้ามาดูดวงชะตาอาจารย์หล่อก็มีสวยก็มี นะแต่ถ้าคุณดวงเป็นอย่างนั้นจริงคุณก็จะมี นะเดี๋ยวก็จะมีมาใหม่เองไม่ต้องห่วงหรอกนะตามโชคชะตา นะบางทีคุณเดินตามข้างทางก็อาจจะเจอบ้างนะแถวตามตลาดนัดอะไร <laughs> ไม่ใช่เรื่องซื้อปลาทู <laughs> นะเออถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะโอ้โหไม่ต้องอะไรมากมายหรอกผู้หญิงเนี่ยให้แค่สวย ก็พอแล้ว อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังเออ เอาแล้วผู้หญิงแล้วแล้วถ้าผู้ชายล่ะผู้ชายก็อาบน้ำหน่อย <laughs> ล้างหน้านิดนึงอย่าใช้หน้ามันโอ้โห พูดให้กระทบตัวเองนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเออเป็นมันมันเป็นมุกมันเป็นมุกนะ โอเคมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อน นะเซียมซีประจำในวันนี้นะครับ หรือบางกระปุกถังเช่าก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกได้ไปที่เจ็ดสิบห้านะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งหยุดนิ่ง นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือก้าวหน้ามากนะ แต่เป็นช่วงเวลาที่ท่านควร ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อมีสิ่งที่ดีเข้ามา ความคาดหวังของคุณในช่วงนี้จะยังไม่สมหวังดั่งใจ นะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะ ก็จะเกิดปัญหาระหว่างท่านกับคนรัก นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในเรื่องของความรักกล้าในการตัดสินใจ นะครับ รักคือรักไม่รักก็คือไม่รัก แม้จากสถิตินะคนที่เกาะเพชฌฆาตแห่งเลิกเนี่ยนะ เออ เด็ดขาด รักรัก เลิกเลิกเงี้ย <laughs> ต่อมานะธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้นะปัญหาอุปสรรคก็จะมากเกินไปนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนอาชีพใหม่ถึงจะดีในดวงชะตา ในเรื่องของการงานของคุณนะครับคุณต้องเปลี่ยนเส้นทางแนวทางใหม่ไว้ด้วย ในเรื่องของคะแนนสอบในวันนี้ก็ยังไม่ดีนัก นะครับในเรื่องของคะแนนสอบและการแข่งขันต่างๆนะ เออหลายคนก็ได้รับเงิน ใช่ไหมขายอย่างเนี้ยซื้อสินค้านู่นนั่นนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอาจารย์จะ เป็นหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะ เดี๋ยวจะโพสต์ในช่องทางของอาจารย์นี่แหละ นะ เรียกร้องนะเออเสนอไปทางรัฐบาลนะต้องแจก หรือให้แจกเงินเยียวยาให้กับ นะประชาชนทุกคนอีก นะก็คือช่วงหลังโควิด หลังโควิดก็อาจจะประมาณสัก <coughs> สงกรานต์เนี่ยแหละเออเมษาประมาณนี้นะคือให้แจกเงินเยียวยาอีกคนละหนึ่งหมื่นบาท เออเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพ เออเพราะฉะนั้นต้องแจกนะนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ เสียงหนึ่งก็จะเรียกร้องไปให้ <laughs> เออขอให้คุณได้มีเงินมาใช้จ่ายหมุนเวียนในเรื่องของธุรกิจของคุณนะถ้าคุณมีทุนแล้วเนี่ยนะยังไงก็สบายอยู่แล้วนะเออตั้งเป้าไว้ก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์จะเสนอให้นะหมื่นหนึ่ง <laughs> รัฐบาล โอเค อันนี้นะ ต่อมาเลยนะครับมาถึงช่วง ปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ ก็ <coughs> สีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้านะสีฟ้าไม่ดีนะครับเป็นกาลากินีสัญจร นะครับดาวศุกร์เสีย นะเงินเสียความรักเสียมีปัญหาตุกติฉินนินทาผิดหวังในเรื่องความรัก นะถูกนินทาก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม เพราะฉะนั้นสีฟ้าควรเว้นนะครับสีที่ดีก็คือสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้น นะสีที่ดีสุดในวันนี้คือสี เขียว นะครับสีเขียวดีสุดเพราะฉะนั้นคุณใส่อัญมณีก็หยกได้ นะมรกตเม็ดใหญ่ๆโตๆได้ยิ่งดี นะครับดาวพุธเนี่ยเป็นสีหมายถึงการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆนะในเรื่องของเอกสารสัญญาจะทำรายได้หรือนำโชคลาภให้คุณ นะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีมีความเป็นมงคลเกิดขึ้น นะครับนะคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนเจ้ายศเจ้าอย่างไปบ้างขณะที่พูดเนี่ยก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะครับในดวงชะตา คนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บ ต่างๆระบบ นะน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไต นะลำไส้เบาหวานสายตาโอ้ เบาหวานเท่าไหร่นะสายตาก็ไม่ค่อยดีนะ <laughs> เบาหวิว เบาหวิวนะ เพราะฉะนั้นคนเกิดในวันอังคารก็จะมีคนให้ความเคารพเกรงใจและศรัทธาเจ้าชะตามากขึ้น นะครับ เป็นต้นนะในดวงชะตาของคุณ วันนี้ในอิทธิพลของดวงดาวก็จะมีแต่ ดาวพระจันทร์ย้ายนะครับแต่ ดาวจันทร์ย้ายเนี่ย เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีจันทร์ก็เข้าสู่ในภพ อยู่ในราศีเมถุนนะครับเล็งชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะมีโอกาสแรกครับรับได้รับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภปาก นะที่ดีในดวงชะตาวันนี้ดาวจันทร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้เสีย นะครับเออเพราะฉะนั้นชิวๆนะ ชิวๆ <coughs> นะถ้าใครเนี่ยมาดูดวงชะตาเนี่ยถ้าดวงคุณมาถึงมืออาจารย์เมื่อไหร่นะเออจะรู้แล้วคุณรอดไม่รอดชะตาชีวิตของคุณ นะครับบางคนเนี่ยนะโอ้ยทุกข์เหลือเกิน บอกเลยว่ารอดแต่ก็รอดจริงๆนะบางคนมีในเรื่องหนี้สินบางคนจะติดคุกติดตาราง จะมีปัญหาแล้วจะมีพิพากษาแล้วจะรอดไหมรอด แต่เขารอดมาแต่ปีที่แล้วแล้ว นะทำธุรกิจก็มีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเออขอให้ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพที่ดีเถอะ นะเออก็รอดไงว่าดาวไม่ได้อยู่ในภพที่เสียก็คือรอด นะครับ โอเค ต่อมาเลยมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษนะชาวราศีเมษในเรื่องของงานของคุณในวันนี้ดาวงานเป็นไงบ้างอุ้ยงานดีมั่นคง <coughs> นะครับไม่ได้มีปัญหารูปประสักใดๆดาวประจำตัวก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีด้วย นะในดวงคุณในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีการเงินก็ไม่ดีเออเพราะฉะนั้นดาวศุกร์ เสียของคุณเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆนะครับความรักก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องงานวันนี้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมดีในเรื่องของงาน นะครับวันนี้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับการเงินเป็นอย่างไรบ้างการเงินก็มีโชคลาภเข้ามานะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ ค้าขายคุณก็โปรโมทไปเลยวันนี้ดาวพุธของคุณดี นะก็จะมีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามานะครับเอออาจจะมี แอปเอิบนะนะเอาเราชนะใช่ไหมเออโอนเงินให้คุณ <laughs> โอ้ในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีนะครับระวังการทะเลาะเบาะแว้งกัน ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะดาวประจำตัวอยู่ในภพมรณะนะครับวันนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคเพราะไม่มีโชค บ่มีไกลนะครับในเรื่องของงานของคุณเนี่ยนะขยันให้เต็มที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ในค่าตอบแทนก็มันก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณ นะก็ต้องอดทนให้มากนะครับ ส่วนในเรื่องของ <coughs> การเงินนะเพราะฉะนั้นดาวการเงินกุมรักคุณวันนี้มีเงินเข้ามาครับ สบายใจได้เงินคุณอาจจะเข้าในช่วง เย็นๆนะนะ เออดีนะเข้าในช่วงเย็นเงินจะเย็นๆเข้าช่วงร้อนเงินก็ร้อนใช่ไหม มุกอะไรวะเนี่ย เออโทษโทษทีนึงถอนถอน ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวในเรื่องของ ดาวเป็นตัวอยู่ในภพวินาศนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำตัวลับๆนะครับอยู่เบื้องหลังดีที่สุดเวลาคุณเดินคุณจะต้องเดินหลบหลังคนอื่นนะหลังเขานะเออแล้วเดินเนี่ยคุณถึงจะดีในดวงชะตาหรือทำตัวให้ออกแนวแบบ เทคเคนอะไรเงี้ยจอห์นวิกนะเออในช่วงสองวันครึ่งนี้นะถึงจะดีในดวง ว่าดูหนังมากไปหน่อยส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็ดีนะมีอำนาจวาสนาที่ดีความรักก็มั่นคง นะในดวงชะตาแต่การเงินจะมีเกณฑ์การรายจ่ายเยอะนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพปัตตนิ นะครับวันนี้คุณก็จะคิดมากคิดสารพัดจะคิดเลยโอ้ยอะไรหนักหนาไม่รู้ อึดอัดทุกข์ใจมีปัญหาบางทีก็คิดไปเอง นะส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวพุธก็เป็นอาริอยู่เก็บเงินไม่อยู่ไม่ควรเสี่ยงโชค นะดาวจันทร์ก็เป็นปฐมเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะก็มีโอกาสที่มีโชคลาภนะวันนี้เลขสองเป็นเลขนําโชคของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันวันนี้งานดี การ เสี่ยงโชคดี นะ ดีมีเงินมีทองเข้ามานะครับแต่เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีในเรื่องของงานติดต่อลับๆเข้ามาหาคุณ นะครับงานอะไรก็ไม่รู้ลับๆอ่ะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยกัมมะสุภะงานจะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะสนใจในการทำงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบ มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ก็ตามเนี่ยคุณจะทำงานเนี่ย นะเพราะดาวงานคุณเป็นอายุในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของการ เงินนะครับวันนี้ทำธุรกรรมกับผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวังนะ วันนี้ถ้าคนที่มีคู่ครองแล้วคู่คุณอาจจะดุมากเป็นพิเศษนิดนึง นะครับเออเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะคู่ดุนะแฮ่ แฮ่ <laughs> ต่อมา ชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกในเรื่องงานวันนี้ดีนะครับก็ถือว่าเป็นปกตินะแล้วก็ถือว่าได้งานมีบริวารช่วยเหลือเรื่องของกิจการการงานของคุณได้นะครับแต่ให้เราระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคม นิดหนึ่ง นะ ในเรื่องของการเงินนะครับของคุณเนี่ยพฤหัสบดีก็อยู่ในภพสหัชชะอยู่เพราะฉะนั้นการเงินก็ขอให้ขยันให้มากยิ่งขึ้น นะมีโอกาสได้เงินประสบผลความสำเร็จนะครับแต่ในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสังคมรักเพื่อนมากนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยวันนี้เงินดีนะครับเออขอให้คุณขยันให้เต็มที่เงินมาเป็นกอบเป็นกำเลย นะในดวงชะตาแต่คุณก็มักที่จะโลเล ส่วนมากจะคิดถึงในเรื่องของปัญหาต่างๆและอุปสรรค นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากจนเกินไปนะครับบางทีปัญหาต่างๆมันอยู่ไกลตัวคุณ ในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องค่อยๆคิด นะอย่าคิดมากจนเกินไปนะครับ การงานก็ถือว่าดีนะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยดวงคุณวันนี้คุณมีความมั่นคงนะครับในดวงชะตาการเงินก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี ในดวงชะตาบริวารเขาไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายนะครับแต่ในช่วงที่คุณอาจจะมีปัญหากับสัญญาข้อตกลงเจรจาต่างๆนะครับเพราะว่าดาวคู่สัญญาเป็นอริในดวงชะตาต้องระมัดระวังไว้นิดนึงอาจจะมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับในดวงของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับวันนี้คุณจะปากกับใจตรงกัน ในดวงชะตา นะเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับเป็นคนที่รักพวกพ้อง นะรักใครรักจริงเกลียดใครก็เกลียดจริงในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่องแต่วันนี้จะจ่ายมากเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของการงาน สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าวันนี้คุณจะใช้ความคิดปฏิภาณอย่างมากในสิ่งต่างๆสามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีคนรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้การเงินทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จนะครับแต่ขอให้คุณเนี่ยขยันให้เต็มที่นะจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณสามารถเสี่ยงโชคได้นะชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วนะสิบสองราศีจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ในวันนี้นะถ้าใครจะขอบุตรขอลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะให้คุณขอพรจากองค์พระพิฆเนศจะสมหวัง นะครับหรือรวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยเช่นกัน นะการเสี่ยงโชคการพนันต่างๆต่างๆให้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศ นะจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ ใบที่หนึ่งนะครับ เจ๊กงอสาสี่ ใบที่สอง จำจีมะเขือปอแปะ กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออ่อนแอนอาบน้ำที่ไหนอาบน้ำที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จำได้แค่นี้ <laughs> เย็บเย็บมองมอง นกขุนทองลงหู <laughs> อืม นะอย่าเครียดไปนะเอออย่าไปคิดมากนะ คือ มนุษย์คนเราเนี่ยนะเหมือนตัวรับสัญญาณ นะครับธรรมดาเลยมันธรรมดา นะถ้าคุณได้รับสัญญาที่ดีความสุข เฮ้ยได้เงินเว้ยโชคลาภเว้ยมีแต่สิ่งที่ดีเว้ยโอ้โหคุณก็จะมีแต่ความสุขไปตลอดทั้งวัน แต่ วันไหนรับโอ้โหทุกข์ไอ้นี่ก็มีปัญหาเนี่ยกันโอ้ย เงินนู่นนี่ถูกทวงอะไรเงี้ยโอ้โหทุกข์ทั้งวันมันขึ้นอยู่กับคุณนะจะสุขจะทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับคุณ นะ โอเคนะครับมาถึง คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟับ แปดไม้เท้า นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานวันนี้ดีจะมีความเจริญเติบโตที่ดีในดวงชะตา นะครับประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีนะในดวงของคุณ ลูกค้าก็จ่ายเงินตรงนะครับคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามด้วยเช่นกันในเรื่องของความรักนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟับ จัตตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณเนี่ยเหมาะเกี่ยวข้องกับอาชีพข้าราชการผู้พิพากษานักกฎหมาย นะครับหรือวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆก็ได้นะครับ ในเรื่องของการเงินนะก็จะมีได้เงินจากสัญญาต่างๆเข้ามานะครับ ในเรื่องของความรักคุณอาจจะมีความรู้สึกถูกอกถูกใจนะคนในที่ทำงานของคุณก็ได้ นะครับเออในดวงคุณนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ก็ <coughs> ราชินีถือดาบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณในเรื่องของการงานก็ถือว่าอาจจะมีสิ่งใหม่ๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะบางอย่างคุณเนี่ยสามารถแก้ไขได้เป็นอย่างดีนะครับดวงชะตาคุณก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะในเรื่องของการเงินก็ถือว่าติดขัดบ้าง นะครับเออในดวงชะตาก็ต้องอดทนนิดนึงในเรื่องของความรักนะครับอาจจะต้องมีเกณฑ์การจากกับคนรักเพราะมีปัญหาเกิดขึ้น นะครับก็ต้องใจเย็นในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน นะ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมทั้งสิบสองราศีนะครับถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะดูดวงชะตาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการดูนิดนึงนะครับแต่ใน YouTube เนี่ยช้าไม่ได้ นะบางคนบอกช้าเกินไป นะ <laughs> ขี้เกียจรอ <laughs> แหมก็ต้อง เร็วนิดนึงนะฟอบฟอบงานคืองานนั่นแหละงานงานเงินเงินอยู่เงี้ยวนอย่างเงี้ยนะ โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ